คำเตือน ในคลิปนี้อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมอายุน้อยกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม นะจ๊ะนะจ๊ะ
นะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ยังอยู่กับผมนายที TEEZY เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมา จะเรียกว่าอะไรดี <laughs> จะมาเซอร์ไพรส์นะครับ จะมาเซอร์ไพรส์GoGoKiLLนะครับ เนื่องจากวันที่เท่าไหร่วะ กูไปดู Facebook แป๊บ <laughs> ก็คือ วันที่ 5 มีนานะ เดี๋ยวนะ กูขอดูก่อนผิดปะวะ นะ ก็พอดีว่าเป็นวันเกิดของเขานะครับ แต่วันนี้วันที่ 6 แล้วนะ ก็ ช่างแม่ง คือกูจะส่งย้อนหลังอ่ะ ใครจะทำไม นั่นแหละ ไม่ลืมหรอก แต่ว่าเพิ่งคิดได้ <laughs> นั่นแหละนะ ก็ เนื่องจากนะครับเขาก็เป็น ทีมงานคนหนึ่งนะครับ ก็ ทำตัวดีๆนะครับ ก็ชวนมาก็ มาค่อนข้างบ่อยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทุกครั้งก็เถอะนะครับ ก็อยากจะตอบแทนอะไรเขานิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ จะเอาไม่เอา เอางี้ดีกว่า ไม่เอาก็ส่งคืนมาแล้วกันนะ <laughs> นะครับ ก็ จะส่ง Mystery Skin ให้เขานะ Mystery Gift นะครับ 1 กล่องนะครับ ก็กล่องเดียวพอนะ อย่าเยอะ อย่าเยอะ จะเอาไม่เอา ไม่เอาส่งคืนมานะ ก็ส่งให้เขาฟรีๆนะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นพร้อมกันนะครับว่า เขาจะได้ skin อะไรนะครับ กล่องเดียวพอได้ skin 150 ก็ช่าง ได้ skin Legendary skin Ultimate ก็ช่างนะครับ คืออยู่ที่ดวงมึงแล้วล่ะนะครับ ก็สำหรับทีมงานคนอื่นๆนะครับ ย้ำว่าทีมงานนะครับ ก็ถึงเวลาเดี๋ยวผมจะส่งให้เองนะครับ ถ้าผมยังคิดว่าคุณเป็นทีมงานผมอยู่นะครับ เอาเป็นว่าใครทำตัวดีอ่ะเดี๋ยวกูส่งให้นะ ง่ายๆนั่นแหละนะครับ ใครที่แบบชวนแล้วแม่งไม่มาไม่หาไม่เหวไม่อะไรเลยก็เรื่องของมึงแล้วกันนะ นะครับ ก็ไม่ได้แจกทุกคนนะเว้ย แล้วขอบอกไว้ก่อนนะ ไอ้ผู้ไม่เกี่ยวข้องอย่ามาขอนะครับผมโคตรเกลียดเลยจริงๆนะเอาว่าบ่นแค่นี้พอเดี๋ยวจะกร่อยซะเปล่าๆนะครับอ่ะเรากดเลยครับ นั่นแหละนะ ดวงมึงเองอะนะ <laughs> ก็เท่านี้แหละนะ skin เดียวพอ ดวงมึงซวยเอง <laughs> ไม่รู้คุณส่งให้เป็นแบบซูมมึงดวงซวยเอง <laughs> ไม่รู้เขาอาจจะชอบก็ได้เดี๋ยวนะ ชูริมาดีเซิร์ตใช่ไหม พอดีว่าผมเพิ่งคิดได้นะว่า อยากจะตอบแทนอะไรทีมงานนิดๆหน่อยๆนะครับ300 RP นะแต่ว่า skin มันไม่ได้สวยอะไรเท่าไหร่ แต่ราคาก็ถือว่าใช้ได้อะ ก็บางทีนะ ก็ชวนเขามาเล่นเกมนู้นเกมนี้อะไรพวกนี้เขาก็มานะก็โอเคนะครับอาจจะไม่ได้เล่นแค่ L นะครับแต่ว่า ชวนเล่น L ก็มาชวนเล่นเกมอื่นก็มามันก็น่าจะมีอะไรตอบแทนนิดๆหน่อยๆนะครับถึงจะเป็นเพียงแค่สิ่งเล็กน้อยนะครับ ก็จะเอาไม่เอา <laughs> ไม่เอาก็ส่งคืนมา <laughs> นั่นแหละนะ ก็เท่านั้นแหละนะครับก็ไม่มีอะไรนะผมก็ มาเพียงแค่นี้เท่านั้นเองนะครับมาเพียงสั้นๆนะครับแค่กล่องเดียวนะครับ ก็ คือตอนแรกกะจะให้2กล่องเว้ยแต่กูคิดการไกลถ้ากูให้2กล่องเดี๋ยวปีหน้ากูให้กล่องเดียวมันจะยังไงอยู่เพราะฉะนั้นเอาไปกล่องเดียวพอ <laughs> เห็นไหมผมวางแผนไว้หมดแล้ว <laughs> ล้อเล่นนะครับล้อเล่นเอาไปกล่องเดียวก่อนนะ คือ ก็ให้ฟรีอะจะเอาไหมไม่เอาก็เอาคืนมาแค่นั้นแหละนั่นแหละนะ ก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับทีมงานคนอื่นก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับ คือ ขอย้ำนะว่า คนที่ผมเห็นว่าควรจะได้เท่านั้นนะครับที่จึงจะได้ นะครับ อย่าทวงมานะครับทวงมาก็ถือว่าคุณสละสิทธิ์นะครับ ของทีมงานผมเป็นคนดีทุกคนนะไม่มีใครทวงหรอกนะ ละมั้ง <laughs> อย่าทวงเลยนะของอย่างนี้อยู่ที่ใจกูอยากให้กูก็ให้กูไม่อยากให้มึงก็อดแดก นั่นแหละ ไม่ต้องถามว่าใครจะได้บ้างนะครับ ผมจะประเมินพฤติกรรมด้วยตัวผมเองนะครับ เอาเป็นว่าผมชวนใครมาแล้วมาบ่อยก็คนนั้นแหละก็น่าจะได้แหละนะ บางทีชวนมาแล้วไม่มาก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ นะครับ แล้วขอทิ้งท้ายไว้นะครับผมไม่แจก skin นะครับไม่ต้องขอเด็ดขาด ไม่อยากจะพูดให้งานมันกร่อยนะครับแต่ว่าผมดักไว้ก่อนมันต้องมีคนมาขอนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย <laughs> เพียงเท่านี้แหละนะ เท่านี้ก็งานกร่อยแล้วมั้งเนี่ย <laughs> นะครับก็ขอ สุขสันต์วันเกิดให้ GoGoKiLL ด้วยนะครับ ก็ขอให้ ได้ skin กากๆนะครับ ได้ไปแล้วด้วย <laughs> เอาละครับ ขอไปเพียงเท่านี้แหละนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันเกิด ทีมงานคนถัดไปนะครับไม่รู้วันไหนด้วยนะ กูอยากแจกแล้วกูก็แจกเองเท่านั้นแหละ ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ